สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
นะครับ อันนี้นะครับ นะครับ เรื่องของการโดนตัดราคานะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ร้านคู่แข่งในไทยนะครับ ร้านคือเราขายของอยู่เนาะ แล้วก็มีคู่แข่ง คู่แข่งเนี่ยไปซื้อสินค้าเหมือนกัน แต่ต้นทุนถูกกว่าจากประเทศจีนนะครับ จากในเว็บหนึ่งหกแปดแปดมาขายนะครับ แต่ถูกกว่าแล้วคุณภาพสู้ร้านเราไม่ได้ ในขณะที่เราซื้อจากร้านที่แพงกว่าแต่คุณภาพดีกว่า เอามาเป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะครับ เราควรไปซื้อจากร้านที่ถูกกว่ามาเป็นตัวเลือกไหม ถ้าถามผม ถ้าถามผมนะครับ ถ้าถามผมนะ ผมแนะนำว่าถ้าสามารถทำได้นะครับ ถ้าสามารถทำได้นะครับ ก็คือซื้อมาแหละ แต่ก็อาจจะแยกแบรนด์ แยกร้าน เพิ่มเปิดเพิ่มอีกร้านหนึ่งนะครับ ให้เห็นเลยว่าคุณภาพมันต่างกัน คือเหมือนกับว่า เฮ้ย มันจะเป็นการว่า เราจะรู้ว่าอันไหนดีไม่ดีกว่า เราสามารถเซตได้ว่าไอ้ของดีกว่าเนี่ยมันต้องแบบไหน ของไม่ดีกว่าจะแบบไหน เราอะถ่ายรูปเทียบหรือทำสินค้าเทียบได้ เปิดอีกร้านนึงมาแข่งกับร้านเราเองเลย แต่ไอ้ร้านที่มาแข่งกับเราอะ ไอ้ร้านที่เราเปิดมาใหม่อะ ราคาถูกกว่า คุณภาพด้อยกว่า แต่ร้านเดิมของเราคุณภาพดีกว่า ให้ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ คราวนี้นะครับ แล้วเพื่อที่จะสู้กับคู่แข่งได้นะครับ อันนี้อ่าเหมือนกันก็คือเป็นคำถามต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้คำถามผมอะนะครับคำตอบผมก็คือว่าถ้าจะเอามาเปิดร้านใหม่แล้วมาแข่งกับร้านเราเองดีกว่านะครับ มันจะได้เห็นภาพว่าไอ้ร้านที่มันจะขายราคาถูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขายขายของราคาสูงจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราไอ้ไอ้ของที่ราคาแพงกว่าและคุณภาพดีกว่า เราบอกลูกค้าอย่างไรนะครับ เรานำเสนอลูกค้าอย่างไรว่าให้ลูกค้าเห็นเลยว่ามันดีกว่าตรงไหนนะครับ หนึ่ง เนื้อผ้านะครับ วัสดุแข็งแรงกว่า ทนทานกว่า มีการรับประกันใช้ได้นานกว่า ของแท้อ่าแบบนี้นะครับ ดีกว่าสิบเท่า แข็งแรงกว่าสองเท่า มันต้องมีเรื่องพวกนี้มาให้เห็น ถ้ามันแข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่ายังไง ผมขายอ่ะผมบอกก็ได้ ผมขายของของแมว มันจะเป็นที่นอนแมวติดกระจกนะครับ ของผมมันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นเก่ามันจะแบบไม่ดีอ่ะ มันจะเป็นขาแบบลวดสลิง ของใหม่จะเป็นสาย belt ผมก็จะบอกเลยว่าสาย belt แข็งแรงกว่าสองเท่า รับน้ำหนักได้มากกว่าและทนทานกว่าทนทานต่อเล็บแมวแบบนี้มันต้องบอกมันต้องอธิบายไปในตัวสินค้าและรายละเอียดว่ามันดีกว่ายังไงนะครับให้ลูกค้าเขาเห็นอย่างน้อยๆรูปมันต้องชัดเจนนะไอ้แข็งแรงกว่าเนี่ยซูมไปเลยครับไอ้แข็งแรงกว่าซูมไปที่ที่จุดที่มันติดกับกระจกอ่ะแบบนี้ครับถ้าเป็นผ้าผ้าดีกว่ายังไงเอาเนื้อผ้ามาเทียบให้เห็นสีสวยกว่านะครับสวยกว่ายังไงเอามาเทียบให้เห็นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่จะทำให้แตกต่างจากคู่แข่งได้นะครับแล้วอย่าลืมเรามีคลิปวิดีโอเราคลิปวิดีโอมาช่วยในการรีวิวด้วยนะครับว่าเออมันดีกว่ายังไงในคลิปของเรานะครับสินค้ามาเทียบกันของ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 เรากับของร้านค้าอื่นที่คนละเกรดแบบนี้นะครับก็ลองดูเนาะนะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ